สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาเดินเล่นกันที่ย่านท่าพระอาทิตย์นะคะ เพื่อนเคยพามากินเมื่อแบบโหยเกือบ10 ปีที่แล้วอะน่ากินมากอะนี่แบบเส้นเล็กนะคะเส้นเล็ก ท่าพระอาทิตย์ เดี๋ยวร้านแรกนะคะ เราจะไปกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อกันก่อน ชื่อว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อนายโส่ยร้านนี้จริงๆแบบมีมานานแล้วนะ เคยมาเมื่อนานมาแล้วด้วยก็เดี๋ยวไปดูกันว่ายังอร่อยเหมือนเดิมหรือเปล่านะคะ เรามาจอดรถที่วัดชนะสงครามนะคะ feel แบบนักท่องเที่ยวมากๆเลยนะคะ อ๋อนี่ไงร้านนี้ร้านดังมากเลยนะ มาดามมูเซอร์มันจะเป็นแบบนั่งชิลๆอย่างเงี้ยคนเขาก็มาถ่ายรูปกัน ถึงแล้วก๋วยเตี๋ยวเนื้อนายโส่ยนะคะ นี่ มีคิวเหมือนกันนะ ข้างๆก๋วยเตี๋ยวเนื้อนายโส่ยนะคะ อันนี้ก๋วยเตี๋ยวเนื้อนี่ข้างๆ เดี๋ยวเราจะมาต่อเป็นตัว Coconut Culture แล้วก็ข้างบนนะมันจะมีคาเฟ่ที่ชื่อว่า Pulse ด้วยนี่ เดี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อเสร็จแล้วเราขึ้นไป ก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำใสๆอ่ะ เนื้อเปื่อยเนื้อสดแบบรวมมิตรรวมมิตรน่าจะมีพวกเครื่องในอะไรอย่างงี้ด้วย นี่มีแบบเป็น หม้อดินแบบนี้ด้วยนะคะ หอมมาก หอมมากๆเลยอ่ะ ว้าวว้าวร้านนี้นะคะ เพื่อนเคยพามากินเมื่อแบบโหยเกือบ10 ปีที่แล้วอะเป็นร้านแบบเจ้าดังมีมานานน่าจะแบบหลายสิบปีแล้ว แล้วก็จะเป็นสไตล์ก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่เป็นแบบน้ำใสๆแต่เมื่อกี้หอมมากเลยเนาะเออหอมมากเลยเดี๋ยวลองดูกันแล้วก็ตอนนี้นะคะ เหมือนจะมีแบบนักท่องเที่ยวเยอะมากอะ ร้านน่าจะคนเกาหลีมาเยอะนะ มีเป็นแบบภาษาเกาหลีด้วยอะ มาแล้วนะครับ3 จานวิ เส้นหมี่เนื้อเปื่อย อันนี้เส้นเล็กเนื้อเปื่อย อันนี้เป็นแบบมีลูกชิ้นด้วย
เนื้อเปื่อย
เนื้อเปื่อยเนื้อเปื่อยเนื้อเปื่อย เส้นหมี่นะคะ ลูกชิ้น เนื้อเปื่อย เส้นเล
ชิ้นเปื่อ็ย
กชิ้นเปื่อย ส่วนอันนี้ของเราเป็น เส้นเล็ก เนื้อเปื่อยนะคะ ดูดีมาก น่ากินมากอ่ะ นี่แบบเส้นเล็กนะคะ เส้นเล็ก นี่เลย อันนี้เนื้อเปื่อยเนาะ เนื้อเปื่อย มีเอ็นไหมอุ้ยเนื้อเปื่อยเป็น อันนี้เป็นเนื้อเปื่อยล้วนนะ เติมพริกเข้าไปสักหน่อย เส้น น้ำซุปมันจะเป็นแบบใสๆนิดนึง อร่อย เขาให้เนื้อเยอะนะเนี่ย เนื้อเปื่อยมาก ดี อร่อยไหมคะ
ละลายในปากมาก
ละลายในปาก อร่อยเนาะมันหอมเนาะ เป็นไงคะร้านนี้ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อนายโส่ย
อร่อยมากชอบสุดคือน้ำซุปค่ะ
น้ำซุปเขาเป็นเอกลักษณ์เนอะแล้วก็เนื้อตุ๋นนุ่มมากนะคะก็เขาจะไปเปิดสาขา2แล้วนะที่แถวแถวข้าวสารช่วงเดือน November ก็น่าจะเพราะว่านักท่องเที่ยวเยอะมากเลยนะคะก็ใครยังไม่เคยลองมาลองกันนะแล้วร้านถัดไปค่ะข้างๆเลยจ้ะ เราจะขึ้นไปที่ร้านคาเฟ่ Pulse นะคะอยู่ที่ชั้น2ไปกันเลย ชั้น3ของที่ร้านนะคะ Pet Friendly ด้วย อันนี้เป็นชั้น2นะคะมาแล้วที่เราสั่ง ฟิวอันนี้เป็นตัวคาปูชิโน่ลาเต้แล้วก็ อันนี้เป็น sundown sundown เขาจะเป็นแบบ signature เขามั้งมี cinnamon ด้วย ต้องกินเป็นครีมครีมจะหวาน ร้านน้ำผลไม้ปั่นนะคะ108จุยตรงนี้แต่เหมือนวันนี้เขาปิดนะแล้วคนเขาก็จะมาถ่ายรูปชิคๆกันตรงนี้ด้วย ปิดวันจันทร์พอดีเลย เดินมาเรื่อยๆนะคะเราจะมาถึงตรงนี้เป็นท่าพระอาทิตย์มั้งแล้วก็จะเห็นสะพานพระราม8ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวมาถ่ายรูปได้นะ ท่าพระอาทิตย์ อยู่ติดๆกันเลยกับสวนนะคะก็จะเป็นป้อมพระสุเมรุ สวยจังเลย1 2 1 2สวยค่ะ มาค่ะวันนี้เราทำตัวเป็นนักท่องเที่ยวนะคะ ไหนไหนโชว์ดิโชว์อุปกรณ์ <laughs> อุปกรณ์นะคะ เราเป็นนักท่องเที่ยวนะคะก็จริงๆวันนี้เริ่มเหนื่อยละไปอยู่ 2-3 ที่แล้วเดี๋ยวไปหาอาจจะหา stop อีกสักหนึ่ง stop เนอะแล้วเดี๋ยวเราจะจบ half day trip วันนี้แล้วนะคะที่ ถนนพระอาทิตย์นะคะ นี่เราเจอจุดที่เขาเป็นจุดฮิตที่มาถ่ายรูปค่ะเป็นนี่ซุ้มเฟื่องฟ้าอย่างนี้อยู่ข้างๆตรงป้อมพระสุเมรุเลยตรงข้ามกับปั๊มปตทนะนี่นะคะตรงนี้เป็นมุมฮิตนะคะซุ้มเฟื่องฟ้า ขนมเบื้องแม่ประภานะคะ ร้านดัง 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 Something about us ค่ะ อันนี้เป็นร้านช็อปกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก เดินเจอพอดีเลยไป นี่เป็นของกระจุกกระจิก บอกว่าเหมือนเกาหลี นี่ไง นี่ไง เห็นไหม เหมือนเลย เดี๋ยว แว่นเขาก็น่ารักนะ แบบแฟชั่นแฟชั่นสร้อยข้อมือมุกมุกแล้วก็มีเป็นแบบ อันนี้ น่ารัก ไปลอง ได้แล้วหนึ่งตัวได้แล้ว น่ารักมากเลยค่ะ แวะมาร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ ชื่อว่าจิระ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ เราจะมาซื้อหือกล้วยกลับบ้าน เขาบอกว่าเป็นร้านดังร้านอร่อย วันนี้ก็จบทริปแล้วนะคะ กับประมาณครึ่งวันเนอะที่เรามาเที่ยวกันแถวๆถนนท่าพระอาทิตย์ ก็ได้กินอะไรแบบจุบจิบจุบจิบแล้วก็เดินเล่นมีมุมถ่ายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นสะพานพระราม 8อะไรเงี้ยหรือว่าตรงป้อมพระสุเมรุเงี้ยมุมถ่ายรูปแบบสวยมากเลยแล้วพี่ไปแวะร้านขายของกระจุกกระจิบเมื่อกี้ด้วยนะคะ ก่อนกลับ วันนี้ก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็มาเที่ยวแถวๆนี้ก็ได้ใครชอบคลิปท่องเที่ยวแบบนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่ารอบหน้าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนอีกนะคะ บ๊ายบาย